สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อัน จะมารีวิวนะครับกับคุณภาพเสียงนะครับของ preamp douk audio p6 hifi นะครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นการเปรียบเทียบครับในเพลงที่มีลูกเอื้อนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราพูดถึงนะครับ preamp หลอดใช่ไหมครับตัวนี้เป็น preamp หลอดนะจ๊ะมี2หลอดด้วยกันนะครับ เราก็จะมาพูดนะครับว่าเฮ้ยมันช่วยนะครับในเรื่องของลูกคอนะครับแล้วก็เนื้อเสียงของนักร้องนะครับ คราวนี้เราจะมาลองดูนะครับว่าถ้าเป็นเพลงแบบเอื้อนเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้าง โดยการทดลองของเรานะครับ จะทำอย่างนี้นะครับ อย่างแรกนะครับพี่จะเปิดเสียงนะผ่านลำโพงตัวนี้ไปก่อนนะครับ และอันที่สองนะครับจะเปิดผ่าน douk audio นะครับแบบแฟลตทั้งหมดนะครับ ไม่มีการปรุงแต่ง และอันที่สามนะครับพี่ก็จะมีการปรุงแต่งครับปรับ EQ นะครับ ว่าเห็นว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ โอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ จัดกันมาเลยนะจ๊ะ
กาสลองลวงล้นพื้น วันคืนเนิ่นนานเปลี่ยวเหงา ลมหนาวพัดโบยบอยโชยกลิ่นรักจากใจอายให้ลอยลงไปหาน้องเพื่อเป็นผ้าฝ้ายมอบไออุ่นเพื่อนแก้วใด บ่งามเต้าความดีที่ตัวน้องมีให้อายนั้นมันงามล้ำบ่มีเพชร พลอยไพรินจินดาคำแต่เมื่อมีคำนำน้อง ก็สุขใจ ฉัน เชื่อว่าเธอ ยังคงรักกันรักมันไม่เสื่อมสลายไม่ จากไปไหน วนเวียนคุ้มภัยในยามทุกข์ยามใจตรม
อ่ะคราวนี้นะครับพี่ก็จะเชื่อมนะครับผ่านนะครับกับตัวนี้นะจ๊ะ กับของ Douk นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนก่อนนะครับ เป็นงี้ แล้วตัวของ Douk นะครับ เชื่อมได้แบบบลูทูธกับ RCA นะครับพี่แนะนำนะครับว่าเชื่อมแบบ RCA นะครับ มันจะได้แบบความเป็นอนาล็อกที่มากกว่าครับ ถามว่าบลูทูธได้ไหมมันก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเชื่อมผ่านสายอนาล็อกเนี่ยเฮ้ยมันจะได้มากกว่าเลยครับ โอเคครับ มาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ จัดมาเลยจ้ะ เปิดผ่านตัวนี้นะ
กาสลองลวงล้นพื้นวันคืนเนิ่นนานเปลี่ยวเหงา ลมหนาวพัดโบยโบยโชยกลิ่นรักจากใจอาย ลอยลงไปหาน้องเพื่อเป็นผ้าฝ้ายมอบไออุ่นเพื่อนแก้วใด บ่งามเต้าความดีที่ตัวน้องมีให้อายนั้นมันงามล้ำบ่มีเพชร พลอยไพรินจินดาคำแต่เมื่อมีทำน้ำน้อง ก็สุขใจ ฉัน เชื่อว่าเธอ ยังคงรักกันรักมันไม่เสื่อมสลายไม่ จากไปไหน วนเวียนคุ้มภัยในยามทุกข์ยามใจตร
อ่ะเดี๋ยวนะครับ คราวนี้นะครับเราก็จะมีการปรับ EQ นิดนึงนะจ๊ะตึ๊ดๆๆนี่เพราะว่านะครับถ้าปรับ EQ มันก็จะแบบว่า มีความเป็นลูกเล่นมากขึ้นนะครับ มาจ้าคราวนี้นะครับเป็นแบบปรับ EQ นะครับ
กาสลองลวงล้นพื้นวันคืนเนิ่นนานเปลี่ยวเหงา ลมหนาวพัดโบยโบยโชยกลิ่นรักจากใจอาย ลอยลงไปหาน้องเพื่อเป็นผ้าฝ้ายมอบไออุ่นเพื่อนแก้วใด บ่งามเต้าความดีที่ตัวน้องมีให้อายนั้นมันงามล้ำบ่มีเพชร พลอยไพรินจินดาคำแต่เมื่อมีทำน้ำน้อง ก็สุขใจ ฉัน เชื่อว่าเธอ ยังคงรักกันรักมันไม่เสื่อมสลายไม่ จากไปไหน วนเวียนคุ้มภัยในยามทุกข์ยามใจตรง
อันนี้นะครับก็คือนะครับเสียงนะครับที่มาจากหลอดนะครับ ก็ตัวนี้นะครับเป็น preamp หลอดแบบเกรดเริ่มต้นนะครับ 2,000 โอกาสก็เกือบ 3,000 อ่ะตีไป 3,000 นะครับตัวนี้มัน 2,000 ไปปลายๆนะครับ ก็เฮ้ยมันจะได้นะครับ character ของหลอดมานิดนึงนะครับแล้วเกิดก็ถือว่าคุ้มนะในราคาที่ไม่เกิน 3,000 นะครับ ก็จะได้ character ของหลอดมานิดนึงนะครับ ก็หลอดมันอันเล็กนะจ๊ะ ถ้าเกิดใครอยากได้ character หลอดมากกว่านี้นะครับ อาจจะต้องไปเล่นอันใหญ่กว่านี้แล้วแพงกว่านี้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเทียบกับราคานะครับก็ถือว่าเฮ้ยคุ้มค่ามากนะครับ คุ้มค่ามากนะครับใครสนใจเดี๋ยวพี่อันทิ้งลิงก์ร้านให้นะครับ ก็ตัวนี้นะครับ เวลาที่ใช้จริงนะ ก็บอกเลยนะครับว่าถ้าเกิดเห็นไหมเราใช้เที่ยงตรงทั้งหมดครับ มันรู้สึกอื้อไปหน่อย แต่ว่าพอเรามีการปรับ EQ ปุ๊บน่าไปใบปุ๊บนะครับ มีความสง่านิดนึงนะครับ แล้วก็มีธรรมชาติหลอดติดมานิดนึงนะครับ ก็ช่วยให้เสียงมีมิติมากขึ้นนะครับ มีเนื้อเสียงอะไรมากขึ้นนะครับ ลองกลับไปฟังดูดีๆครับ ถ้าเกิดใครฟังไม่ออก ช่วงเอื้อนอ่ะ จะเห็นมันนิดนึงนะครับ วันนี้มันหลอดเล็กไง ตัวเริ่มต้นมันก็จะได้ประมาณนี้แหละ ก็ถือว่าคุ้ม ถือว่าทำได้ดีครับ โอเคครับเราจบการรีวิวคลิปนี้ไปอย่างนี้นะจ๊ะ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย แล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ